มันยิงไม่คม
ถอยที่ถอยที่นี่คือ
เจ็บหนักเจ็บหนักคิวคิวคิวเอ้ยมีสองตัว
สองตัวเห็นละ โอ้ยกูโดนอีกตัวหนึ่งยิงเจ็บเหลือเกิน
กดไว้กดไว้ ออกจากมุมไม่ได้ล่ะสิ
อ่ะเรียบร้อย
น็อกสองอะนะ
ระวังหลังเข้า
เราคิวคิวคิวรีบรีบดันมารีบดันมารีบดันมา ตอนเนี้ยถ้าตี้มันอยู่แถวเนี้ยตี้มันต้องเร่งละมันเหลือแค่สอง
โยไคชิมาชิตะ
เฮ้ยอย่าบอกนะไม่มีเพื่อน อย่าบอกนะไม่มีเพื่อน
เพื่อนอะไรอยู่ใน เพื่อนอยู่ในดิสเชิญปะ
ไม่เพื่อนไม่ครบ <laughs> ว่าไงวัยรุ่น
เอ้ยพวกเพื่อนไม่ครบ
ว่าไงวัยรุ่นเพื่อนไม่ครบเหรอ เออเพื่อนไม่ครบเหรอหนีไปไหน
<laughs> เย่ว่ะ
หนีไปไหนว่าไงเพื่อนไม่ครบอะดิ อืม อืมเพื่อนไม่ครบเหรอ
โคตร อย่าบูบี
อืม้ เพื่อนไม่ครบเหรอ อืมหนีไปไหน
โคตรบูบี้อ่ะ คุยก่อนคุยก่อนมาคุยก่อนมาคุยก่อนมาคุยก่อน
มันไม่อยู่ให้คุยละ
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะโถเอ้ย